เป็นจะเสร็จเด้ สวัสดี
อุ๊ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนูจะมา แนะนำอะไรบางอย่าง
อะไรคะ
แต่ที่ทุกคนเห็นหนูกินทุกคนอาจจะรู้แล้วแต่มันไม่ใช่
อยากรู้จังเลยอะไรเอ่ย
แล้วเราเอาให้มันดูกันนี่
วันนี้องุ่น
โอ๊ยร้อนร้อน
ร้อนร้อนระวังมาม่าอันนี้มาม่าทำอะไรคะ มาม่าลวก
แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป
โอ้โห โรยท็อปปิ้งอันนี้มาม่าลวก เชฟ ลวกมา องุ่นกินมาม่าลวกกับอะไรคะเอาวางไว้ก่อนแนะนำก่อน อันนี้องุ่นจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนใช่ไหม อันที่สอง
หนึ่ง สองสาม
แท้แด มวันนี้ <laughs> เฮ้ยวางไงดี วันนี้องุ่นจะมาเซอร์ไพรส์ทานส้มตำครั้งแรกใช่ไหมคะ โอเคไหวไหมอ่ะ จะกินกี่เส้น ดูทุกคน อันนี้คือคุณแม่ ตำส้มตำทานเอง
หนูจะกินประมาณเนี้ยกินประมาณนี้
พริก7 เม็ด
เพื่อนหนูกินไป7 เม็ดหนูก็กินเพื่อน
แต่องุ่นบอกว่าอยากจะลองชิมส้มตำครั้งแรกนะคะอันนี้พริก7 เม็ด เนี่ยนะคะ
มีพริกเต็มจริง
เอ้ยไม่ใช่แล้วเอ้ยงุ่น
จิ้มเลยว่ะ
เอางุ่นคิดว่าองุ่นทานไหวไหม
ทุกคนนี่มันคืออะไร
มันคือมะขามเปียก
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ
วันนี้ คุณ แนะนำองุ่นแนะนำวันนี้คือตำอะไรคะ
ออกไม่ได้
มันคือตำอะไรคะ
ทำไงดีออกไม่ได้
อะไรอันนี้คือตำอะไรลูก
ทำซั่ว
ตำซั่วไม่มีเล่นขนมจีนเลยเอาใหม่ให้แก้ตัว ตำอะไร เส้นแบบนี้เขาเรียกตำอะไร ตำหลวงพระบาง
หนูไม่รู้จักตำหลวงพระบาง
หนูไม่รู้จักอ่ะทุกคนให้ทุกคนดูองุ่นอย่าเล่นดิลูกเดี๋ยว
แม่หนูให้ทุกคนดูเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้าง
นี่ทุกคนดูพริกดูพริกวันนี้องุ่นจะกินอันเนี้ย
นี่คืออะไร
นะคะเป็นการกินส้มตำครั้งแรกของ
คืออะไร องุ่น
องุ่นดูหน้าองุ่นนะคะ
แป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูไปเตรียมนั้นก่อนเดี๋ยวพอหนูเดินไปแม่ถ่ายหนูด้วยโอเคไหม
เตรียมอะไร
หนูไปเตรียมน้ำมาก่อน
เตรียมน้ำมาก่อน
แม่ถ่ายหนูด้วย
โอเคเดินไปเลย โอ้โหนี่มีตัวช่วยถ้าเผ็ด
นี่น้ำหนู โอ้ย ดู
อะไรคะมีมด
น้ำน้อยนิดเดียวเอง
น้ำน้อยไปเอาขวดน้ำมาเติมเอามาทั้งขวดเลย วันนี้นะคะช่วงที่รออยู่นะคะเรามีมาม่านะคะมาม่าลวกเอามาน้ำมาแล้ว
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
ส้มตำแล้วก็มีผักนะคะหุ่นเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้ว จะไหวไหมอ่ะ ถ้าไม่ไหวนี่เลิกกินเลยนะ โอเคปะให้กินน้ำก่อนซ้อมซ้อม องุ่นไม่เคยกินเผ็ดเลยนะคะทุกคนวันนี้องุ่นจะ
เฮ้ย วันนี้หนูเพิ่งกินเผ็ดไปปากแบบปากหนูแสบมาก
หรอ
ปากแสบเลยแสบปากเลย
กินอะไรอะ
กินขนม
ขนมอะไร
คือขนมมันเผ็ดไงแล้วหนูไม่รู้มันเผ็ดขนาดนั้นเพราะว่ามันใส่วาซาบิ
อ๋อ
กับพริกแดงไปด้วย
เหรอคะ
วาซาบิกับพริกแดง
วาซาบิด้วยพริกแดงด้วยอ่ะจะเริ่มได้ยัง
แล้วก็กุ้งบาร์บีคิว
อ๋อกุ้งบาร์บีคิวอีกโอ้วันนี้กินเยอะ
ไม่ได้กินเยอะ
เหรอคะอ่ะพร้อมยัง
หนูกิน ขนมแค่ห่อเดียวเองแม่
หรอ
ห่อประมาณเนี้ย
โอเค
กินเยอะสักไหน
อ๋อกินขนมแค่ห่อเดียวเอาพร้อมไหม จะกินส้มตำก่อนใช่ไหมเอาชิ้นไหน
ลองกินนี้ดูก่อนลองกินนี้ดู
อ่ะองุ่นจะลองกินผัก
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรคะ
ตะวัน ไม่ใช่ตะวันที่เป็นขนมมันนั่นนะ
อ่า
เป็นดอกทานตะวัน
มันเป็น ต้นอ่อนทานตะวันลูก คือต้นอ่อนทานตะวัน
มันเหมือนถั่วงอกที่หนูเพิ่งรีวิวฮะถั่วงอกหนูรีวิว
ยัง
ยัง
ไม่ได้รีวิวการปลูกถั่วงอกอ่ะเนี่ยนะคะต้นอ่อนทานตะวันเอามาทานกับส้มตำนะคะองุ่นจะลองอ่ะ
ดูดิ ลองกินดูนะ
โชว์ หนึ่งสองสาม เป็นไง รสชาติเป็นไงลูกอุ้ยไม่เอา น้ำลายรสชาติเป็นไง
แต่มัน
ไม่ผ่าน
เหมือนผักแบบผัก
ผักแบบ
ประกาศอะไรอย่างเงี้ย
ผักกาดอ่ะโอเคผ่านเอาวางต่อมา ถึงคิวส้มตำยังเนี่ยทุกคนรอดูองุ่นทานส้มตำครั้งแรกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราดูเรากินนี้ก่อน
อ่ะกินมาม่าก่อนอีกอ้าว
เอาอยู่มีช้อนก็ไม่เอา โอเคอุ้ยมันเหนียวมาก
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ นิดเดียวลูกไม่ต้องตักขึ้นมาเยอะ
ดูมันขึ้นมาเอง
อ่า มาม่านี่ไม่หัก มาม่านี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะองุ่นทานได้อยู่แล้วเอาพอก่อนทุกคนรู้ว่าเด็กๆทานมาม่าได้
มาม่าร้ายแรงมาก
อ่า
ทำจนช้อนหักเลย
<laughs> อ่ะ พอแล้ว
แม่มันเหนียวอย่างนี้ไม่ใส่น้ำมันช้อนหัก
ต่อ เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวเอาแม่ให้องุ่นยืมช้อนนี่มีช้อนสแตนเลสของแม่ อ่ะ ไม่ตอนกินส้มตำไง เอาพร้อมยังเนี่ยจะได้กินส้มตำยัง
โอเค
โอเคนะคะทุกคน เอาช้อนไว้ตั้งหากเดี๋ยวดูมันหักแล้วเดี๋ยวเสียพลาสติกลงไป
เดี๋ยวเรา ลอง เดี๋ยวเราลองชิมไอ้ตรงปลายนี้ก่อนนะ
ค่ะอันนี้
หนูต้องชิมไปเลยโอ้โห เลยอะ
เป็นไง รสชาติเป็นไง
ยังไม่เผ็ด
ยังไม่เผ็ด เป็นไง
มาแล้ว
เผ็ด เอาพอทีนี้ให้กินเส้นหนึ่งกินส้มตำหนึ่งเส้นลองดู
กินนี้ไปโอเคครับทุกคน
นะคะเราซูมเข้าไปใกล้ค่ะ
เดี๋ยวเราจำ พยายาม
เผ็ดแล้วยกดื่มดีๆลูก ยกดื่มดีๆไม่เอาไม่เอายกดื่มดีๆ
ก็เป็นแมว
เป็นไงนี่แค่เข้าไปแค่นิดเดียว
ยังไม่ได้กินเลยนะ
ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวต้องไปล้างมือนะมันเผ็ดมากเลยนะมีพริกด้วยเนี่ย เหรอครับอ๋อเหรอครับเป็นไง
หนูเดี๋ยวเราจะพยายามไม่ให้ดูลิ้นกัน
เผ็ดไหมลูก เป็นไง เผ็ดไหม รสชาติเป็นไงส้มตำ เผ็ด พอแล้วเผ็ดนะคะทุกคนคือมันเผ็ดจริงๆคุณแม่ก็ยังเผ็ดเลยคุณพอแล้วลูก รู้แล้วว่าเผ็ดเผ็ดจริงเผ็ดจัง โอเคงั้นไปล้างมือด้วยนะก่อนที่องุ่นจะไปล้างมือช่วยเล่าว่ามันเผ็ดยังไง ส้มตำเผ็ดยังไงลูกครั้งแรกกินครั้งแรก เผ็ดยังไงเผ็ดมากน้ำตาไหลเลย ทุกคนนะตอนนี้องุ่นพูดไม่ได้เลยนะคะ คือเผ็ดมาก เข้าไปนิดเดียวเอง <laughs> สรุปก็คือเผ็ดอะเนาะ โอเคไม่เป็นไรค่ะดูดิ ดูพริกนะคะ โอเค ให้องุ่น บอกลา
อู้แสบปากเหมือนเดิมเลย
แสบปากเหมือนเดิมไหม พอละก่อนไหมลาทุกๆคนก่อนแล้วให้ทานน้ำต่อวันนี้องุ่นมารีวิวสั้นๆนะคะโอ้โห โอเคสรุปคลิปนี้หน่อย องุ่นสรุปคลิปนี้หน่อย
สำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็จบกันเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ และกดแชร์และกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เอ้ยเป็นไงผิดหนูพูดผิดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบาย